ราชาแบคโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นครับวันนี้มาพามาชมรถขุด 3 ตันประมาณ 3 ตันครึ่งนะครับเป็น IHI นะครับแบรนด์ดังญี่ปุ่นนะครับหรือ Airman นะครับ HM 30S นะครับ boom arm สวยครับคันนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับบุ้งกี่สวยนะครับ ไม่มีรอยซ่อมมาเลยนะครับแสดงว่าใช้งานมาน้อยนะครับคันนี้นี่ฟันยังใหม่อยู่เลยครับฟันใหม่มากนะครับใบมีดแทบไม่ได้ดันเลยนะครับสภาพดีมากแท็กเหล็กนะครับ ใบยังหนาอยู่เลยนะครับไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ body ใหญ่ครับคันนี้ใหญ่นะครับ body ใหญ่นะครับเป็นรุ่นทนนะครับรุ่นทนเลยคันนี้นะครับ ให้ดูเครื่องนิดนึงนะครับ ได้เครื่อง4สูบครับคันนี้นะครับได้เครื่อง4สูบเลยนะครับ4สูบ มิตซูบิชินะครับเครื่องแห้งสวยดีนะครับ ปั๊มแห้งสวยดีนะครับ ปั๊มจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มแห้งๆเลยนะครับ โอเคนะครับหม้อน้ำใหญ่มากครับหม้อน้ำใหญ่มาก ลงแล้ว โอเคเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับ body เป็นเหล็กหมดนะครับ เหล็กหมดเลยนะครับ ใครชอบรุ่นทนๆนะครับ ใช้ดีๆก็คันนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายดีครับเผาหัวนิดหน่อยครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงอยู่แค่ 3,700 ชั่วโมงเองครับ นะครับเข็มชั่วโมงน้อยครับ โอเคครับสวิงดีครับสวิงดีนะครับ ใบมีดนะครับ นี่ ใบมีดยกตัวแรงดีครับนะครับใบมีดยกตัวแรงนะครับ ดูตัวเดินกันหน่อยดีกว่า นะครับ ตัวเดินเดินนิ่งครับ นะครับไม่มีเสียงเลย นะครับ แท็กเหล็กนะครับ ได้แท็กเหล็กนะครับเอาไปลุยงานได้สบายครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่นะครับ100,000นะครับ189,000 บาทนะครับ189,000 บาทนะครับ189,000 บาทนะครับยกได้สูงครับคันนี้นะครับยกได้สูงเลยนะครับ ยกได้สูงมากนะครับ ยกได้สูงเลยนะครับนี่ นะครับเอาไปกดเสาเข็มสบายครับเนี่ยนะครับไปกดเสาเข็มสบายเลยนะครับสวิงไม่ไหล นะครับสวิงไม่ไหลนะครับ เอวแน่นดีนะครับสวิงไม่ไหลเลย นะครับ โอเคนะครับปูมามยาว นะครับปูมามยาวดีครับสวิงไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวดูหน่อยนะครับดูกำลังเขาหน่อยนะครับ นี่ครับ ยกตัวแรงดีครับรถคันนี้หนักด้วยครับ body เขาใหญ่นะครับเอาไปขุดสบายเลยครับแรงกำลังเยอะครับคันนี้ นะครับ แรงกำลังดีนะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับรถมาจากญี่ปุ่นนะครับ รถมาจากญี่ปุ่นเลย นะครับ นะครับ body เขาเป็นเหล็กหมดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับออกแบบ over spec ครับ IHI นะครับ รถขุดดีครับ ให้ดูเครื่องนะครับ เครื่องใหญ่มากนะครับ4สูบนะครับเดินนิ่งเลย นะครับเครื่องเดินนิ่งสวยๆเลย โอเคนะครับ นี่ครับเครื่องเดินนิ่งดีนะครับ body เป็นเหล็กนะครับ ให้ดูรอบๆคันหน่อย นี่ครับบุ้งกี่เขาค่อนข้างใหม่ครับเนี่ย นะครับ ไม่มีรอยปะเลยไม่มีรอยใช้มาเลยครับเนี่ยใช้น้อยนะครับ ฟันก็ยังฟันเดิมจากญี่ปุ่นเลยครับซีลกระบอกเปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่กระบอกใหญ่นะครับ boom arm สวย นะครับ เดี๋ยวใส่เบาะใหม่ให้ด้วยนะครับหลังคาเหล็กนะครับช่วงล่างสวยเดิม 189,000 บาทต่อรองได้ครับ IHI ครับ HM 30ครับขนาด3ตันประมาณ3ตันครึ่งเลยคันนี้นะครับเก่าญี่ปุ่นแท้เพิ่งนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับ